Shopee จัดหนักมาก ผ่อน 12 เดือนวงเงิน 100,000 บาท บ้าไปแล้ว
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ใครไม่มี Shopee Pay Later เนี่ยก็น่าเสียดายมากเลยนะครับสำหรับคนที่มาดูช่องผมเนี่ยก็ภาวนาให้มันขึ้นทุกคนเลยนะครับ คนไม่มีก็ไปซื้อบ่อยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าบริการ spaylater เนี่ยก็คือบริการซื้อสินค้าใน Shopee เนี่ยแบบซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือซื้อแล้วผ่อนก็ได้ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าซื้อได้เกือบทุกอย่างใน Shopee เลย แต่ร้านเล็กๆเนี่ยมักจะไม่ได้ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสะดวกในการใช้งานมากๆ ผมติดใจเลยนะบอกตรง และตอนนี้นะครับ spaylater เนี่ยมันให้ความน่าสนใจขึ้นมาอีกก็คือผ่อนนานสุด 12 เดือน อันนี้ยืนยันด้วยภาพนะครับ แล้วก็มีหลายคนได้มาแล้วนะ ส่วนผมเนี่ยเพิ่งได้ผ่อน 6 เดือน แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานผมจะได้ 12 เดือน แล้ววงเงินสูงสุดเนี่ยสูงถึง 100,000 บาทเลยนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยให้แค่ 30,000 บาท แต่อันนี้ขอตัดขาก่อนเลยนะว่า กว่าเราจะได้วงเงินแสนบาทแล้วผ่อน 12 เดือนได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ Shopee เนี่ยเชิญเรามาสมัคร spaylater พอเราสมัครผ่านแล้วนะ ก็ต้องใช้งาน spaylater บ่อยๆ ด้วย เพราะว่าตอนแรกๆที่เราสมัครไปเนี่ยวงเงินจะน้อยมาก บางคนได้ 900 บาทก็มีนะ ผมรู้สึกจะได้ประมาณ 6,000 กว่าบาท แต่ก็มีบางคนนะที่สมัครปั๊บได้วงเงินถึง 30,000 บาท ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาคิดอะนะ ผมบอกก่อนนะครับว่าผมระดับแพลทินัมเลยนะ ได้ 6,000 บาท แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเขาจะให้ผ่อนแค่ 3 เดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อน 3 เดือนนะผมรู้สึกมันน้อยไปหน่อยอ่ะ เข้าใจใช่ไหมมันน้อยไปหน่อยอ่ะ3 เดือนอ่ะ แต่พอเราใช้ไปเรื่อยๆนะ จ่ายตรงเวลาเนี่ยทาง spaylater เนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มวงเงินขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มจำนวนการผ่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะ จาก 3 เป็น 6 จาก 6 เป็น 12 นอกจากนั้นนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงด้วยนะ จาก 25% เหลือ 15% ต่อปี แถมมีโปรโมชั่นการตลาดออกมาแล้วเนี่ยทั้งส่งฟรีลดราคาสินค้าเนี่ยซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทำให้รายย่อยอย่างเราเนี่ยสามารถผ่อนอะไรได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะ แล้วก็ผ่อนได้นานขึ้นด้วย ก็เลยอยากจะบอกว่าใช้กันบ่อยๆนะ จะได้เพิ่มทั้งวงเงิน แล้วก็เพิ่มทั้งจำนวนเดือนผ่อนด้วย แล้วสำหรับใครที่สนใจเรื่อง spaylater นะ ผมก็มีคลิปเกี่ยวกับ spaylater อยู่เยอะเลยนะครับ ไปลองไปดูใน playlist ได้เลยนะ ใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ จะพยายามมาตอบนะครับ แล้วสุดท้ายนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย